กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมมานั่งเล่นเกม Transformer Fall of Cybertron กันนะครับผมแต่คลิปนี้อ่ะผมไม่ได้เล่นธรรมดานะผมจะมานั่งทำ challenge ตัวเองนะครับผมโดยการเก็บของสะสมทั้งหมดนะก็คือ Audio Log และ Easter Egg ทั้งหมดอ่ะที่อยู่ในเกมเนี้ยจะอยู่ในคลิปนี้นะครับจะแบ่งเป็นแต่ละ chapter นะก็คือท่านผู้ชมเปิดดูได้เลย ก็อาจจะลงวันเว้นวันไม่ก็2 วันลงคลิปหนึ่งนะครับนั่นแหละ ก็รอรับชมกันได้เลยนะครับผม อันนี้ผมจะมาลุย chapter แรกนะครับแคมเปญแรก คือเกี่ยวกับ Bumblebee นะครับผม ชื่อแคมเปญว่า Ark นะครับผม ไปกดเลย และอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะครับผม ท้ายคลิปผมมีเกมให้ทุกคนเล่นนะก็คือแบบดูคลิปนี้ให้จบไป แล้วจะรู้เองว่ามันคืออะไร ไปเลย เป็นเกมที่ผมเล่นเยอะที่สุดใน ทั้งหมดอะ ใน Transformer ทั้งหมดเลย อันนี้คือดาวไซเบอร์ตอนนะ อันนี้คือยานดีอาร์นะครับผม โอ้ภาพแม่งชัดว่ะ ตอนเด็กเล่นภาพยังกากเลย นี่ไงเราไม่เหลือทางเลือกแล้ว Bumblebee
War is lost.
เราแพ้สงครามแล้ว
Leaving our home is the hardest decision I've ever had to make.
เราแบบเดี๋ยวนะขอไทยหูฟัง
War with the Decepticons.
นี่ไงคือแบบเราแพ้ศึก Decepticon
Lies beyond that portal is our
ไม่ว่าอะไรจะอยู่หลังไอ้นี่ประตู portal นั่น จะเป็นความหวังของเรา Bumblebee เพื่อนเพื่อนยาก ประมาณนั้นนะ อันนี้คือยานของไอ้นี่นะ Decepticon
Approaching the portal. Data indicates it's growing more unstable.
เราใกล้ประตูวาร์ปแล้ว
It may close before we even get there.
เราใกล้ประตูวาร์ปแล้ว
Megatron.
เมกาทรอน เราโดนโจมตี
Direct all fire on those tow cables.
ตัดสายเคเบิลพวกนั้น เอื้อ นี่ Bumblebee กูกระเด็นเลย
All hands to combat.
นี่ Bumblebee ตื่นขึ้น เขาตื่นขึ้นแล้วออติมัส
Worse. Voice chip is still crushed.
ดูเหมือนกล่องเสียงของเขาจะพังนะ
Base energon
นี่คือสาเหตุที่ Bumblebee พูดไม่ได้ในภาคนี้นะครับ ในภาคเกม
I need to test your retinal scanners.
นี่
Follow the light.
ข้าขอเช็คสแกนเนอร์ของเจ้าหน่อยนะครับ หน่อยนะ นี่ อันนี้คือ Ratchet นะ
On target.
ดีมาก นี่ ชาวเมาส์คลิกนะ
Your optics.
คุณเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง Bumblebee รู้สึกดีแบบเยี่ยมยอดเลย ยกมือขึ้น เอาอาวุธขึ้น อย่ายิงข้า ข้าเป็นหมอ
Take them out, Bumblebee.
จัดการพวกมันเลย Bumblebee เอาตาข้า ยิงแม่งเลย
Grab this ammo.
chapter แรกมันจะเกี่ยวกับการสอนเราก่อนนะ ไม่มีอะไรมาก โอ้ยยังไงผมว่าทุกคนก็น่าจะเคยดูช่องอื่นกันมาหมดแล้ว ผมแบบ อันนี้มากเลยนะ กด shift อันนี้นะพุ่ง มาแล้ว เอ้ยผมเล่นโหมดอะไรมาวะ ผมเลือก normal มาวะ เฮ้ย เดี๋ยว มาแล้ว ต่อยแม่งเลย ชึบ ยังไม่ยากเท่าไหร่ จัดการหมด หมดแล้ว
Teletraan,
เมกาทรอนไม่ปล่อยเราไปง่ายๆเนี่ย
all decks.
นี่
Firewall breach. Unauthorized access.
เมกาทรอน
Your precious Ark will never reach that portal, Optimus.
แกไม่มีทางผ่าน portal นั่นไปได้ออปติมัส
Failure on starboard thruster.
โล่ป้องกันจะพังแล้ว ข้าจะจัดการเจ้าทั้งหมดฉีกเป็นชิ้นๆ
Decepticons are swarming the engine deck!
I'm on my way.
ข้ากำลังไปบับเบิลบี
Stay and cover the bridge.
ปกป้องสะพานเอาไว้ ไปแล้วออปติมัสบ๊ายบาย เฮ้ย อุ้ย ดูเหมือนพลังงานบนยานดีอาร์คจะต่ำมากเลยนะ
System failure.
No! The entire defense network is down. Without the pulse cannons, Optimus won't stand a chance.
ไม่ ดูเหมือนว่าปืนป้องกันยานลำนี้จะพังนะ
Fuse from Teletraan.
เอาฟิวส์นี้ไปเปลี่ยนซะบับเบิลบี
Service lift. Good luck, Bumblebee.
โชคดีนะบับเบิลบี
This way, Bumblebee!
ทางนี้บับเบิลบี เราจะนำทางเอง ตายแล้วหนึ่งกูได้ยินเสียงเลย <laughs> ไม่นะเพื่อน มาแล้วมาแล้ว เร็วเข้า ข้าเปิดมันไว้เจ้าแล้ว ไปเลย
Bumblebee, I've patched into your optics. The service lift is just
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยนี่เหนื่อย <laughs> ผมขอปรับเสียงแป๊บนึงนะนี่ประมาณนี้นะเราจะได้ยินไงจะได้อินไง มา เราต้องออกจากที่นี่ โอ้ bye bye นี่ออกกันเต็มเลยกู <laughs> ตอนเล่นตอนเด็กนี่โคตรไอ้นี่เลย โคตรเศร้าเลย <laughs> ยังแม่งตายกันเต็มเลยตอนเด็กนี่แบบ
Megatron will pay.
กูสงสารมากเลย เมกาทรอนต้องชดใช้นั่นบับเบิล
They're reaching the Ark.
บี
You'll have to dash midair to get across.
เจ้าต้องพุ่งไปข้างหน้า
Shield failure. Energon capacity depleting.
เมกาทรอนมึงต้องชดใช้ค่าเพื่อนกูไปเยอะ
Turbine starvation at 64%.
Bumblebee, replace the fuse and the lift should reactivate.
บับเบิลบีใส่ฟิวเอ้ยใส่ฟิว รีพลังงานให้กลับมา นี่กลับมาแล้ว ฟิวอันเดียวมันใส่ได้แบบมันได้ทั้งหมดเลยเหรอวะ
Have to punch through the safety locks.
เจ้าต้องต่อยลิฟต์ให้ขึ้นไปข้างบน ฟังแม่งเลย
Nice work, Bumblebee.
ดีมากบับเบิลบี โจมตีมันดิเซติคอนโอ้ยมันฆ่าเพื่อนเรายิงแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย อันนี้ซาเวฟนี่ซาเวฟโอ้กู อันนี้คือเราเสียเปรียบมากเลยนะมันบุกขึ้นยาเรานะ
Defense tower. Hurry! Optimus is losing ground.
บอบบี้เจ้าต้องไปช่วยออติมัส ออติมัสกำลังแย่ประมาณนั้นไป เอื้อสะพาน
Those flames will bubble your paint if you don't haul ass.
นี่บ๊อบบี้อย่าไปโดนไฟเยอะ นี่
Energon will cool your chassis.
เก็บ energon ซะจะรักษาตัวเจ้า
I could use a hand!
บ๊อบบี้ข้าช่วยเจ้าอยู่
Dropping in from above!
นี่โอ้ยแหลกแหลกแหลกกูโหลด
Aim and cover! Good hit! Good effect on target!
ดีเซติคอนมันยึดไอ้นี่อยู่นะยึดที่ควบคุมปืนใหญ่เราอยู่นะ
Put him down! Put him down!
ยิงมันเลยบ๊อบบี้จัดการมัน นี่
Mainframe is
อันนี้กด C ในเกมนี้มันย้ายปืนไปอีกฝั่งนะมือซ้าย นี่
Easy now. Your pulse rifle could melt that whole panel.
ใจเย็นนะบ๊อบบี้ปืนของเจ้าจะพังไอ้นี่แผงควบคุมได้ กดชิปไป หมัดดาวเหนือ <laughs> นี่เปิดป้อมปืนนะ
You did it!
เจ้าทำได้
Gunners, engine deck,
Pulse Cannon กลับมาทำงานแล้ว
Tactical readout is online.
นี่
Now if I could just locate Optimus. There! He's taking
เจ้าต้องไปหาออติมัสนะ
head on!
โอ้เจ้าต้องไปหาออติมัส กระโดดหลบรอดเว้ยกูมันแบบหุ่นลูกรักของค่ายนี้อยู่แล้ว โอ้บอบบี้เจ้าอยู่ไหม
Optimus needs your help.
ออติมัสต้องการเจ้าช่วยเหลือความช่วยเหลือจากเจ้า
Into gear. Change form and roll out.
แปลงร่างแล้วลุยเลยนี่ รถแม่งโคตรกลมเลยภาคนี้ อันนี้แฟนนั่งดูอยู่ข้างนี่ นี่ โอ้โห ตัวเด่นภาคนี้ยิงแม่งเลย ไอ้นี่ชื่อบูชิแคทนะเป็นCombiner รวมร่าง5ตัว ไปแล้ว ตัวโคตรใหญ่อะแม่งรวมได้ไงวะ สเกลมันไม่น่าเป็นไปได้ที่ตัวมันจะใหญ่ได้ขนาดนั้นอะอ๋อลืมไปภาคนี้แม่งบังคับเมาส์ยากมากๆยากแบบยากยากจัดเลย ระวังด้วยบ๊อบบี้
Bumblebee, kick in your nitro boost.
บ๊อบบี้ใช้ Nitro Boost ของเจ้า นี่
Bumblebee, you're running out of road. You'll have to jump it.
สะพานพังนะบ๊อบบี้กระโดดอ้าวโอ้ยอะไรวะเนี่ย
Check your fire! Over here!
อันนี้ออโตบอทนะคลาสไททันตัวใหญ่มากเลยดูดิเราตัวเท่าเท้ามันเองเห็นไหม นี่ เนี่ยชอบภาคนี้มันอลังการมากเลยทุกคน โอ้โห ดูดิ เนี่ยอันนี้คือสงครามที่ดีมากๆนี่คือ ทำไมเมื่อไหร่เกม Transformer มันจะออกมายิ่งใหญ่แบบนี้สักภาคหนึ่งอีกสักภาคหนึ่งวะ นี่ตั้ง10 กว่าปีแล้วด้วยเมื่อไหร่มึงจะออกภาคใหม่
Primus, the defense grid is back up. You pull
ขอบคุณไพมัดมากเลยที่ทำให้แบบกลับมาใช้งานได้
Chance without it.
พลังงานกลับมาใช้งานได้
What do you think the odds are now?
ไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้า
Over here, Bumblebee! Fresh supplies!
มานี่เบลบับเบิ้ลบี supply ก็คือ
Straight back to
supply เขาเรียกว่าอะไรวะ
Through here, Bumblebee. You want to be tip of the spear?
ไอ้พวกแบบ
We're right behind you.
supply เขาเรียกว่าอะไรทุกคน ของสนับสนุนนะมั้งไม่รู้ว่ะนี่เก็บ Rocket Launcher มา เดี๋ยวเวลามาแล้วไปเลยไปเลยไปเร็ว มุ่งไปข้างหน้าตายกันเต็มกู
High left!
ยิง
Target right! I'm hit!
ศัตรูยันขวา
Push forward!
บุกไปข้างหน้า
Centrifugal circuit critical.
ยิงเลย
Engine failure at 89%.
โอ้ โอ้อย่าบังกู เดี๋ยวนะ ชิปเป่งแล้วกูลืมยิงเลยโดนเ ฮ้ย
Push forward through that arch!
ยิง หัวแตก เกี่ยวกระสุน ไอ้พวกนี้ยิงได้ด้วยนะฮะไอ้พวกที่ออกมาเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรเราก็ไปเลย แขนขาดเพื่อนคิดถึงเกมนี้กูกลับมาแล้ว ตายซะพวกมึง
Clear you a wedge.
Holy scrap! Did you see that? The whole engine deck is coming apart! Keep pushing! Oculus needs us!
มุ่งหน้าไปแล้วบ๊อบบี้ ออติมัสต้องการเจ้าช่วยความช่วยเหลือจากเจ้าโอ้กู เล่นไปด้วยโฟกัสไปด้วย
1-8 to ground. That last blast took a toll on Optimus. You want to help? The time is now.
โอ้
We're almost through! Autobots, listen up. Bumblebee's gonna punch through.
บ๊อบบี้จะไอ้นี่แบบบุกไปข้างหน้า
Suppressing fire!
support เขาที คายหมด คายพวกนั้นด้วย Rocket Launcher กูเล่นเกมเนี้ยกูฆ่าพวกมึงไป100 กว่าครั้งแล้วไอ้หนุ่ม ไอ้ Decepticon เอ้ยไอ้โง่ หมดวะ หมด บ๊ายบาย ไป
He made it! He's through!
เขาทำได้เขาเข้าไปข้างในแล้ว
I can't see anything,
ข้าไม่เห็นอะไรเลย
but my scanners say
แต่สแกนเนอร์ของข้าบอกออติมัสอยู่ข้างหน้าเจ้าเองนะ อ๋อ นี่ไงข้างหน้าเต็มหน้าเลยกู <laughs> อุ้ย นี่ อันนี้ออติมัสสู้กับเมกาทอนอยู่นะ
This ought to do the job. Even if you destroy me, Megatron, others will rise to defeat your tyranny.
มาจบงานนี้กันเถอะ ไม่ต่อให้เจ้าฆ่าข้า
Then I'll just have to destroy you all!
เพื่อนของข้าก็จะฆ่าเจ้าและข้าจะฆ่าเจ้าทั้งหมด กูแปลไม่ทัน
Bumblebee!
บอบบี้ ไม่นะ เบ้ ตาย Transformer Fall of Cybertron การล่มสลายของ Fall of Cybertron จะทำโดยค่าย High Moon Studio
Cybertron,
Cybertron
the home world we Autobots have strived to protect from the Decepticons.
บ้านที่พยายามที่พวกเราออโตบอทพยายามปกป้องจาก Decepticon
Eons of civil war have caused the greatest.
สงครามกลางเมืองได้เริ่มหนักขึ้น
Our planet's very core has shut down,
ไม่ได้ยินอะไรเลย
halting its production of life-giving energon.
อ่านซับ
Most of us have abandoned our home,
พวกเราพยายามหาที่แบบอยู่อาศัยใหม่
life among the stars.
I am Optimus
ข้ามีนามว่าออติมัสพาม
of the Autobots.
หัวหน้าฝั่งออโตบอท
We do not know how many of Autobots escaped Megatron's blockade.
พวกเราไม่รู้เลย ว่า มีออโตบอทกี่คนที่สามารถหนีออกจากดาวดวงนี้ได้
Just one transport remains.
6 วันก่อนหน้านั้นที่ดาวเซเบอร์ตอน
Ironhide to Optimus Prime.
ไอรอนฮอยติดต่อออติมัสพาม
Energon
นี่คือไอรอนไฮนะ
transferred to the Ark.
เราต้องการเอเนจอนเพื่อมาแบบให้พลังงานกับยานดีอาร์คนะ นี่ ตูมอย่างเท่
Nice work, Ironhide.
ดีมากไอรอนไฮ
Perceptor,
พีเซปเตอร์
goes the city shutdown procedures?
Nearly finished, Optimus. My team will have all systems powered off and archived by the time we launch.
กูแปลไม่ออก
Momentarily. But first,
อุ้ย
Optimus, Decepticons have broken through
ออติมัสดิเซติคอนแบบ
that was Grimlock's.
บุกทะลวงเข้ามาแล้ว
More Decepticon squadrons approaching from the north and west.
โอ้กิมล็อกอยู่ไหน กิมล็อกคือไอตัวไดโนเสาร์นะ
Optimus, this is Ratchet.
ออติมัสนี่คือลักเชต
Decepticons have invaded the city. We need you at the fortress to help coordinate defenses.
ออติมัสไอ
We're on our way,
ดิเซติคอนบุกเข้ามาแล้วเราต้องการท่าน ข่าวหลังไปลักเชต อันนี้คือยานดีอาร์นะครับผมอันนี้เราอยู่ในแคมเปญที่2แล้วนะ ก็ขอตัดจบเท่านี้ก่อนนะนี่หยุดก่อน ก็คลิปต่อไปอ่ะผมมีเกมให้ทุกคนเล่นนะใครอยากให้ผมเล่น challenge อะไรนะผมอ่ะจะหา audio ให้ครบ 100% อยู่แล้ว คืออยากให้เล่น challenge อะไรอ่ะพิมพ์ไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์เลยนะ อยากให้เล่นอะไรจะ แบบอะไรก็ได้แต่ไม่เอาที่แบบว่าห้าม no damage no damage no damage ห้ามเลย no damage no damage กูพูดไม่ชัดช่างมันก็คือนั่นแหละ อยากให้อะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับผมคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย